ว้าว นี่ครับ คั่วแล้วครับ ใส่เกลือเรียบร้อยครับ ตำปลาร้าครับ ปลาจากหนองครับ โอ้ 20 กิโลแล้วครับ ได้เท่านี้นะครับ 20 กิโล นี่คือปลากุ่มครับ ปลาจอกครับ วัตถุดิบสำคัญครับ ใหม่ๆ สดๆ ตำปลาร้าครับผม ก็ทำยังไงล่ะครับ นี่ครับ คั่วแล้วก็ทุบ เหลือบเกลือคืนหนึ่งครับผม ล้างให้สะอาดนะครับ ใหม่ๆ สดๆ แช่ไว้ 1 คืน เกลือ เกลือครับ เกลือ โอ้ ล้างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ล้างแล้วครับ ล้างน้ำสองแล้วครับ ล้างน้ำสองแล้ว วันเยอะเหลือเกิน ล้างเสร็จจะได้เป็นแบบนี้ สะอาด นี่คือน้ำสุดท้ายแล้วนะครับ เนี่ย จะทำการรีดน้ำครับ รีดน้ำ นี่ล้างให้น้ำใสๆ นะครับ นี่ เสร็จเท่านี้นะครับ ต่อไปเป็นการโรยเกลือครับ โรยเกลือ อันนี้คือปลา 20 กิโลแล้วครับ จะใส่เกลือ ใส่ 3 ต่อ 1 นะครับ ปลา 20 ก็ต้องใส่ 7 โลแล้วครับ 7 โลครับผม เอาใส่ ใส่ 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 ใส่เกลือแล้วนะครับ ใส่เกลือ นี่ เกลืออยู่ไหนครับ เกลือ เกลือครับ เกลือ นี่เกลือ ใส่เน้นๆ ครับ เกลือ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ให้เป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ให้เป็นอย่างนี้เลย นี่ได้อย่างนี้เลยครับ นี่ เกลือ นี่โรยเกลือ ตำนะครับ ตำให้มันเข้าเครื่องนะครับ นี่เอาลงไปนี่ก็ตำ ตำ ตำ ตำครับ ตำใส่ครกนะครับ ใส่ถุงให้ถังแบบนี้นะครับ หมักไว้กี่วันครับ หมักไว้กี่วัน
1 อาทิตย์
1 อาทิตย์ครับ ก็ใส่ห้ำใส่ไหนะครับ